เห็ดบดธรรมชาติพี่น้อง เห็ดบดงามงามอ่อนๆอยู่ เห็ดบดอ่อนๆธรรมชาติ อยู่นาพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นโค่นเพิ่นเก็บมาไว้ มันโค่นเป็นต้นเลยบ่ย่า
เออ
ได้เอาเสื้อมาใส่บ่นี่จ้า
บ่ มันเกิดเลย
มันนั่นเขาเจ้าอันเอาอันไปเฮ็ดเรือพ่อนั่นก็เลยเอาไปมาอยู่ให้ยายอ้วน
เราไปแก่มา
แก่มาลากมา300
โอ้ย
ไม้ฮังว่าติ
เออ
มันกุ้มค่าแล้ว
ปีกายที่ย่าเก็บไปกับขอนนี่บ่
แม่น ปีนี้มันออกคัก
ดอกอ่อนๆงามๆพี่น้อง มันเอาเนาะ พุ่นน่ะ
เอามือเดียว
ได้สองกระด้งบักใหญ่ ก็เลยจัดไปกิโลหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่ขอน
เออ ไป
พาไปเบิ่งอยู่ขอน นี่บ่ย่าของหนู
แม่น
เบิ่งพี่น้อง
เอามาตื้อเราอีก
200ได้บักหลายหนึ่ง
ขายพอแล้ว
พอแล้วจ้า พุ่นหลายๆ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดธรรมชาติ โลหนึ่งพุ่นเด้นี่ ได้บักหลายเลย โลละ200 ย่าเพิ่นตั้งอันนี้ดอก เทิงขายเทิงแถมเทิงตื่ม โอ้ พอดีได้ผักหวานอ่อนๆมาจากสวน สิเอามาแกงใส่กันละบัดนี้ สิพามาเบิ่งอยู่ขอน ปีกายออกบ่หลาย ปีนี้ออกหลาย เหลือเพิ่นเก็บไปเด้นี่พี่น้อง พุ่นน่ะโอบอยู่นำขอน บ่ได้ใส่เสื้อใส่หยังว่าซั่นเพิ่นว่า พุ่นน่ะ โอ้ย มันตาอ่อนซ้อนคัก ไม้ฮังว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ไม้ฮัง ขอนไม้ฮังว่าซั่น ต้นมันโค่นเพิ่นก็เลยไปขนมากองไว้ ขนาดปลายมันนี่นี่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะโอบเต็มหนึ่ง เสียดายบ่ได้มาถ่ายตอนนั้น ย่าลาวบ่ทันได้เก็บออก อันนี้ลาวเก็บดอกอันนั้นไปแล้ว ลาวเอาดอกอ่อนๆไว้เก็บต่ออีกมื้ออื่น มื้ออื่นหรือมื้อแลงนี่บุ พุ่นน่ะโอบจนไปสุดตอเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีไม้ฮัง เอามาถิ่มไว้เด้อ สิได้กินเห็ดคือเพิ่น เห็ดบด เห็ดบดธรรมชาติพะนะ ปีกายก็ได้ไปแกง ได้เอานำย่าไปแกงแล้วแซ่บอีหลี จะบ่คือเห็ดตลาดเด้พี่น้อง จะเป็นคนละรสชาติ พุ่นน่ะเบิ่ง อุ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนบ่ ข้อยเห็นข้อยก็อ่อนซ้อน โอบเต็มค้อนไปหมดทั้งข้างบนข้างล่างเด้ เดี๋ยวพาเบิ่งอีกทางหนึ่งก่อนเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย เสียดาย คันรู้ก็สิมาถ่ายแต่มื้อเช้าตอนว่าทันได้เก็บออก แฮ่งสิเป็นตาสะออนกว่านี้เนาะ คันมาถ่ายแต่มื้อเช้าคือสิคักเนาะย่า พุ้นน่ะ พี่น้อง อูบ อูบเต็มสุหม่องสุแก่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ อันดอกนี่ดอกใหญ่ ลอดตาออกก่อน เฒ่าแล้ว พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ดอกซ้ำ เขาเจ้าสิเอิ้นซ้ำพ่อปากปิงนี่เนาะ นี่เนาะ สุลูซิลีอยู่ งามคัก งามแฮง เอ้ย เป็นตาอ่อนซ้อนคัก เห็นก็แล้วกะสะออน พุ้นน่ะ อีกน้อยๆ ก็จะเป็นฤดูเก็บเห็ดหาเห็ดแล้วเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ น่ะ มีอยู่สุหม่องสุแก่ เบิ่งในงาน้อยๆ ก็มีเด่น งาน้อยๆ ก็มีพุ้นน่ะ มีไปหมด เสื้อเห็ดขาวอักลากอยู่ ห้อย พุ้นน่ะ ห้อยหญ้าแล้วเก็บออก พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เอ้ย เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ถ่ายให้เบิ่งคักๆ ซะก่อน เสียงธรรมชาติก็สิหลายแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงธรรมชาติ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย ก็เห็นก็กะอ่อนซ้อนสะออนสะออน พี้น่ะ พี้น่ะ พี่น้อง พี้น่ะ ง้างออกอัน พุ้นน่ะ เบิ่ง พุ้นน่ะ เอ้ย มีสุหม่องสุบ่อน สุหม่องสุแก่เลย พี่ให้เบิ่ง เอ้ย ก็อ่อนซ้อนคัก พี้น่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งทางนี้ เบิ่งทางนี้ โอ้ย โพดโพ อันนี้คือเห็ดธรรมชาติ แต่ก่อนเคยปลูกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอาขอนไม้มาแล้วก็มาเจาะเอาเชื้อเห็ดใส่ ก็ได้กินอยู่ปีนั้นที่เฮ็ดนะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเห็ดธรรมชาติ เฮาเห็นแล้วมันก็เป็นตาสะออนเนาะ เป็นตาสะออน เป็นตาอ่อนซ้อนน่ะนะ มันสิเป็นตาอ่อนซ้อน เบิ่ง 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 พี้น่ะ พี้น่ะ โอ้ย มีอยู่สุหม่องสุแก่ ถ่ายให้เบิ่งคักๆ ก่อน มาเก็บอีกก็สิได้เป็นกะต่าพุ้นล่ะนี่เนาะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง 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 ตั้งแต่เชื้อเพิ่นสิออกมาอีกพุ้นน่ะ พุ่นน่ะ มีไปหมดเอาโลด พุ่นน่ะ นำหลืบนำกาบนำอันนี้ โอ้ กำลังงามๆ เลย โอ้ ตอนซ้อน เมือ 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 อย่าเห่ากัน โอ้ย แต่แม่นโพดแม่นโพดดอก <laughs> หลายขนาดเด้อเลย สองฝั่งบ่ถืกกัน ไปเมือเลย เมือเลย เมือเลย แม่มาถ่ายเห็ดนี่ ไปเมือ เมือลิ ไป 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 เมือ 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 โอ้ยเนาะ พี่น้อง สิจั่งใดสมุนก็หลายคักพุ้นน่ะ <laughs> คนเป็นพี่น้องกัน แต่ว่าหมาบ่รู้จักเนาะว่าเป็นพี่น้องกันเนาะ เห็นกันบ่ได้ โอ้ย นี่ล่ะคือเพิ่นว่าเนาะ พระอ้างพรรษาหมาอ้างแข้ว มันก็เป็นจั่งซี้แหละ เห็นกันบ่ได้ ยิงแต่แข้วใส่กัน ไปเมือลูก เมือ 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 เอา ไปธรรมชาติทั้งเห็ดทั้งเสียงเอาโลดเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย มีสุหม่องสุแก่ บ่ฟิวเลย เบิ่ง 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 อยู่ขอนน้อยๆ มีหมดสุหม่อง แต่ว่าย่าลาวก็ว่าออกคักปีนี้ ปีกายอันลาวไปขายให้โลหนึ่ง ปีกายบ่ออกคักว่าซั่น ขอนเดียวนี่ล่ะ ปีนี้ออกคักว่าซั่น เพิ่นไปเอามาถิ่มไว้ซื่อเด้นี่ โอ้ย เห็นแล้วก็เป็นตาสะออน เป็นตาคันแข้วเนาะ นี่ล่ะพี่น้อง ธรรมชาติบ้านเฮา พุ้นน่ะ ข้างล่างก็เต็มเด้ ข้างล่างก็ออกตะพุดตะพือเด้พุ้นน่ะ ออกคักออกแน่ พุ้นน่ะ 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 ทางใต้ๆ ซุมดอกใหญ่ก็หลายอยู่เด้ย่า พุ้นน่ะ ซุมมันที่เกิดอยู่นี่ มื้อแลงพอดีบ่จ้านี่ หรือมื้ออื่นเช้า เอ้า ดอกกระเจียวก็กำลังออกแล้ว อยู่สวนก็เพิ่งเห็นปลาปลายจ้าพี่น้อง บ่ทันได้ออกหลาย เพราะว่ามันเป็นหินแห่ ของเขาเจ้านาดินทรายออกหลายแล้ว แต่ว่าอยู่นาน่ะเป็นหินแห่ ออกบ่ทันได้อันนั้น ไป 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 เมือเลย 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 เมือไป โอ้ย อ่อนซ้อนคักอ่อนซ้อนแน่ เอา ถ่ายเพลินลืมข้าว ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมพี่น้อง เอาความเป็นตาอ่อนซ้อน เป็นตาสะออนมาสู่เบิ่ง